สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดวงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนปีมะแมมีดังต่อไปนี้ ดวงชะตาโดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนปีมะแมต้องถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของคนปีแพะทั้งหลาย นี่เป็นปีที่ท่านจะได้ร่วมงานมีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำให้ท่านมีความสุข แต่ปีนี้จะเป็นปีที่มีความสุขเข้ามามากกว่าเงินทอง ดังนั้นปีนี้ท่านอาจจะมีเงินเก็บน้อยหน่อย แต่มีความสุขมากหน่อย ก็ย่อมเป็นเรื่องปกติ และโดยรวมแล้ว ปีนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับท่านมากนัก เพราะการงานของท่านก็ดี ความรักก็มีแต่ความหวานชื่น และจะเป็นปีที่ท่านสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายให้ผ่านพ้นไปได้ อาชีพการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานของคนปีมะแมส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองโดยแท้ รวมไปถึงความขยันหมั่นเพียรของตัวเองมากกว่า ท่านจึงจำเป็นที่จะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง และเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ คนปีแพะจึงไม่ควรหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อ เพราะท่านจะถูกชักจูงให้หลงทางได้ และในขณะเดียวกัน เมื่อท่านต้องการความช่วยเหลือจากผู้รู้ ท่านก็จะต้องมีความกล้าที่จะเอ่ยปากออกมา ว่าท่านต้องการความช่วยเหลือจากเขา การเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากท่านพบว่าปีนี้ท่านไม่สามารถทำอะไรใหม่ๆให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ บางท่านอาจไม่สามารถเอาความคิดดีๆมาทำเป็นโครงการให้เป็นจริงได้ในปีนี้ ก็จึงเห็นสมควรว่าท่านควรใช้ชีวิตอย่างประหยัดไว้ก่อน และยังไม่ใช่เวลาที่จะจับจ่ายเงินทองไปกับสินค้าราคาแพงได้ ท่านควรรอไว้ก่อนจนกว่าปีหน้าฟ้าใหม่ เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนปีมะแมที่อยู่ห่างไกลกับคู่ของตัวเองนั้น หรือการทำงานของท่านต้องทำให้ท่านอยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง ท่านก็อาจมีความกังวลเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ได้ ที่ท่านจำเป็นต้องห่างเหินกันไปตามระยะทาง ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สำหรับคนปีแพะนั้น คู่ของท่านจะไม่ไปไหน และจะอยู่เคียงข้างกับท่านอยู่เสมอ ขอให้ท่านรักษาน้ำใจกัน เชื่อใจกัน แล้วทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่สภาพปกติ การศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนปีมะแมที่อยู่ในวัยเรียนกำลังศึกษาหาความรู้อยู่นั้น ปีนี้ความอยากรู้อยากเห็นของท่านในทุกๆสิ่งรอบตัว และความสนใจในการแสวงหาความรู้นั้นจะส่งผลดีมาถึงการเรียนของท่าน ดังนั้นขอให้ท่านมีสมาธิอยู่กับการเรียน ไม่หลงเพลินไปกับสิ่งยั่วยุทั้งหลาย และปีนี้ยังเป็นปีที่ทุกอย่างเป็นใจให้กับนักเรียนมัธยมปลายที่จะได้รับข้อเสนอดีๆจากมหาวิทยาลัยที่ท่านต้องการในปีนี้ สุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินมิอาจซื้อสุขภาพดีๆได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวปีมะแมทั้งหลายที่ท่านอาจละเลยทำงานมากจนเกินไป จนท่านลืมแบ่งเวลาให้กับสุขภาพบ้าง หากท่านรู้จักออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ นอนหลับให้เพียงพอ ท่านก็ย่อมจะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนปีมะแมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านเป็นคนคิดดีทำดี มีความขยันอดทน หนักเอาเบาสู้ ท่านก็ย่อมจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ พวกเราทีมงานทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม